เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะเอามื้อนี้พี่น้องเนาะมีโอกาสเดินทางมาวัดภูสี่ศูนย์เนาะกาจะพาไปถามอ่าแนวทางเนาะเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้บ่งวดนี้เพิ่นสิเด่นตัวใดงวดนี้เนาะ อ่าเพิ่นเคยให้เขามาสิบเจ็ดงวดสั่นได้อพี่น้องเด้อมาหลุดแค่งวดที่ผ่านมาเนาะอ่าก็บ่รู้ว่างวดนี้อ่าเพิ่นจะให้ตัวใดเพิ่นสิเน้นให้ตัวใดเนาะสำหรับเลขอ่าแม่ครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นจะให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะประกอบการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมามีโอกาสหลุดเนาะพี่น้อง เป็นจังไดก็ฝากไว้เนาะเดี๋ยวเอมมินจะพาไปอ่ารับชมรับฟัง ไปถามไทยเพิ่นว่าเมื่อนี้เพิ่นสิฟันมาตัวใดไปรับชมรับฟังอ่าแนวทางจากแม่ครัวปูสีศูนย์น้ำกันครับผมเนาะได้ยินข่าวว่า ฟันมาตัวเดียวเลยงวันนี้เนาะเม็ดเดียวเลย ตัวเดียวมั่นใจแห้ง หาลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเป็นตัวไหนไปติดตาม รับชม รับฟังนำกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
โอ้
อันเป็นจังไดก็จังไปอันจังมาถามเอาตาเลขแม่ครัวจ้ะคือจังเลขแม่
อ่ะ แม่นโอ้ย
เอามื้อนี้มาเบิ่ง
ครัวคือบ่ถือกว่าคะ
อ่าบรรยากาศอยู่วัดปู40 ครับผมเนาะ
FC ก็คิดฮอดคือเก่า อยากเห็นหน้า เพิ่นว่ามักหลายเว้าดีหลายอืม
อ่า
เออ
ถือบ่ถือกับเมืองคือเก่าว่าซั่นว่า
เป็นนั่นคาดบันคือบ่เบิ่งบ่เบิ่งสีหน้าแม่ครัวเนาะอันตายคือยังคือบ่ว่าติ
เอามื้อนี้มาเบิ่งอ่า แม่ครัวเนาะครับเด้อ อ่า
ถามข่าวบ่ล่ะ FC FC มักเด้
อืม
ฮะ
เพิ่นคิดฮอดอยู่
มาตามต่อ
บ่อ้าว
แม่น
แนวทางเนาะ
ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
เนาะโอ
มาตามต่อแนวทาง
ที่คิดฮอ้ดแม่ครัว
แม่แม่ครัวก็ให้
แม่ครัวครับ
แม่ครัวก็
แนวทาง
ผมเนาะ
ยิ้มแบบเศร้าๆยิ้มหัวแบบเศร้าๆละวักสองเดือนฟื้นบ่บ่
เอ อถือจนนับหลงเอ่อถือจนนับหลงมีงวดนี่ว่างหันละ
เออ
น่ะก็ธรรมดา
โอ
แม่นอีหลี้เด้นบ่
เนาะ
เออ
เหลียโตนนั่นเหลียโตนหมู่พี่น้องเพิ่นเนาะ
อืม
ที่เพิ่นติดตามเต้
อ่าเพิ่นก็ติดตาม
ปล่อยเลขไปแล้วบ่ถูกเหลียโตนเพิ่นเสียเงินนำ
เออ
อืมมันก็
เรียงของเรียง
เอางวดนี้ก็เอาใส่สามตัวไปรวด
อ่า
อ่า
เออแม่ครัวนะ
ไปแล้วมันสิบ่ถูก
เอาถอนให้เพิ่นถอนต้นถอนทุนขึ้นมาซะตัวเนาะอืม
เอ้าบ่ทันได้ได้นำหมู่บ่เลขวิ่ง
เมื่อฮดตะมา
บ่เพิ่งมาครับผมเนาะ
เอาบ่
อ่าคันเวลานอกฟูไปรีแลกซ์
งวดนี้เพิ่งเดินทางมา
โอ
แม่น
อ่า
้
อืม
ล่าช้าแต่ว่าแม่นยำ
แม่น
เออเอาบ่เป็นหยัง
อ่า ตัวเลขชัดเจนพร้อม
แม่นเลข
อ่า
อ่า
แม่ครัวเที่ยวนี้วิ่งห้ากับหกนะคะ
วิ่งห้ากับหกอ่า
โอ้
ค่ะ
ฟังให้ดีก็ลังย่ำผม
ลดลงมาจักหน่อยแล้ว
ตอนย่ำพระแล้วเนี่ย
วางงวดวางหันมันเจ็ดกับแปด
ค่ะ
อ่า
อ่าสองงวด
ค่ะ
งวดนี้ลดลงมา
ค่ะ
แม่นหากับหก
ค่ะ
โอ
อื
แต่
ม
ห้ากับหกอ่ะเดี๋ยวหาสมุดก่อน
เลขวิ่งสิเขาไม่เข้าไม่รู้นะคะ
อ่า
อ้าว
เออรอเบิ่งวันที่
เป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ย่ายข้างหัวให้ขอยไป
อ่าเพิ่นสิลวก
ค่ะ
อ่า
ต้น
เพิ่นกำลังเอารบกวนเวลาเพิ่น
ปนป่า
อ่า
นี่แหละเนาะเพิ่นกำลังสิ <laughs> ทำ
ทั้งเฮ็ดทั้งเว้าเนาะพี่น้องบ่
เออเออครับผม
อ่า
เป็นหยัง
ครับผม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่า
ค่ะ
อ่าเพราะว่ากะเออ
คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็สิบ่ทันนั่นเวลาเพิ่นเนาะ
ครับผม
อ่า
อืม
แนวทางความ
ค่ะ
เอาฟังแนวทางไปพร้อม
บรรยากาศจริงบรรยากาศจริง
ค่ะ
โอ้งามขนาดเนาะใบเนาะ
เออ มันถือฝน
เนาะ
เออมันมันสิงามงวดนี้แนวทางมันสิงามบ่
ค่ะ
เออ
มันมีรสชาติยังไง
โอ้ยถือใช่ไหมเที่ยวนี่จังสิบ่ได้ตัวพี่น้อง
อืม เอา
เที่ยวเละที่ผ่านมาแม่ครัวกับบ่ได้ตัวเด้อแม่ครัวกับเบิดหลายคือ
วิ่ง
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่
กัน
เอาเอาเอา
นก็ย้ำอยู่
ค่ะ
เพิ่นกับเพิ่นกับลงทุนโตที่เพิ่นให้มานี่ล่ะพี่น้อง
แม่
แม่นค่ะ
เนาะ อ่าบ่เข้ากับบ่เข้านำกัน
แม่น
แม่น
อืม
หลุดเนาะ 10งวดที่17หลุดเนาะ
ครับ นั่นแหละโอ
งวดที่สิบเจ็ด้
ยเอามาจนหายก็เอาอึงแล้ว
อืม
อ่ารุดแค่นั้นมันจะเป็นอิหยังเนาะ
จังว่าก็บ่อยากบอกเพิ่นย้านมันหลุดอีกนี่ล่ะ
อ่า แต่ว่าก็มีแต่ผู้ถามหา
อืม
อะ
อ่าพูด
อ่ามี
อาติกลับมา
มีแต่คนเรียกร้อง อืม
เออก็เลยสิคัดบ่ได้เพิ่นว่า
เออเอา
อืม
อืมก็เลยสิ
ก็บ่ว่ากัน
อ่า
กับแม่ครัวก็ซื้อตามนี่ล่ะ
อืม ครับผม
ห้ากับหกวิ่งไปถ้ามีเลขติดดีๆมาติดห้ากับหก
เดี๋ยวนะ
อืม
วิ่งห้ากับหกมันบ่เด่นคือหาตัวนี้
ค่ะ ค่ะ เนาะเด่นคือหก
เตี้ย
โอ
แม่ครัวเด่นหกเด้
้
อ่าวิ่งห้า
วิ่งห้ากับหก
วิ่งหากับหกพี่น้องแต่ว่า
จ้า
เด่นไปที่หก
เด่นไปที่หกบ่มาให้
แม่ครัวมักหกหลายก็หา
อ่า อื
แต่แต่เลขวิ่งมันมีสองตัวเนี่ยล่ะ
ม
แต่ก็เรียกเอาว่าเป็นตัวใด
เอาเพิ่นจะให้มาจังสี่ตลอด
มีโอกาสมาคู่กันบ่แม่ครัว
ค่ะ เอ๊ะ อันนี้ก็ตอบบ่ถูกเด้อ
เคยมาบ่สูตรของแม่นะ
ก็ก็เคยมาอยู่
เอามาคู่กัน
แต่ว่า ค่ะ ก็เคยมาอยู่
อืม
แต่สิอันมานำกันนี่ก็บ่รู้ก็พิจารณาเอาเนาะ
อ่า ครับผม
อ่าค่ะ
ไผก็ได้เนาะ
อืม
เอาจับคู่
อืม
จับคู่
เอาจับคู่พี่น้อง
เอาไปเลยสิบห้าสิบหก
อืม
อ
มาตามตัวนี้
ืม
แม่ครัวมัก
นะ
อืมตามที่แม่ครัวซื้อเด้อค่ะนี่เด้อ
อ่า
ห้าแปดแล้วก็หกเก้า
อ่าแปดโอ้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นให้มาอย่างละสองหาง
หกเก้า ค่ะ
หาสองหางหกสองหาง
อืม
ค่ะ
อืม
มีอีกบ่
ตัวร่องคือสิบแปดสิบเอ็ด
ซุ่มนี่คือตัวท็อป
ค่ะ
ตัวเด่นตัวเด่น
ตัวกันคือแปดสิบเอ็ด
อ่าตัวกัน
อ่า ตัวกันแปดพี่น้อง
ตัวกันแปด
ก็คือแปดหนึ่ง
ค่ะแปดหนึ่งเลขแม่ครัวบ่ต้องกลับเด้อค่ะ
อ่า โอ้เน้นเลย
อืม
แมนค่ะบ่เข้าก็คือบ่เข้าเลย
อ่าบ่เปลืองสตุ้งสตังค์เนาะพี่น้องเด้อ
แมนขอแต่ว่าเหรียญบนล่าง
เออ
ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาบนมาล่างเนาะ
อืม
อืม
คือว่าเลขแม่ครัวนี่มักสิซื้อแล้วสิบ่กลับ
ครับผม
ของเพิ่นแม่นอยู่เพิ่น
ก็เคยได้มาตลอดทุกงวดพร้อมเนาะ
ค่ะ
อืม
ที่ผ่านๆมาสิบเจ็ดสิบแปดงวดก็ได้
แม่นค่ะ
อ่า
เลขแม่
อืม
ก็คือตรงเป๊ะเลย
ครัวนี่สิบ่ใครกลับ ถ้ามันกลับแสดงว่าเฮาคำนวณผิดซั่นตัว
ก็อ่าบนล่างนี่เฮาก็อ่ารูดไว้จักหน่อย
ค่ะ
อ่า
ค่ะบนล่างนี่มีแน่นอน
ครับผม
อ่า บนล่างเป็นบน
ถือว่าเลขหน่อยชุดได้อพี่น้องเด้อ
มาทั้งบนทั้งล่างได้เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเขียนไว้ให้
อ่า
ค่ะ
คักๆบนล่างนะคะ
อื
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ม
ค่ะ
แนวทางแม่ครัวเพิ่น
ตัวเน้นของแม่ครัวก็คือสิบหก
อืม
ฮะ
หนึ่งหก
ค่ะ
หนึ่งหก
แม่นแต่สิเข้าตัวเน้นหรือสิเข้าตัวบ่เน้นกับ
ออก
กับแม่ครัวก็บอกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
อ่า ผู้ออกดูดูได้อพี่น้องได้หนึ่งหก
หนึ่งหกสิมาอีกวันนี้พี่น้อง FC
อ่าหนึ่งหกออกออกออก
กับบรูคือกันอันนี้
กาแดงตัว
ดู
คือคือ
นี้เนาะกัน
ดู
อันคือแม่ครัวชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ
ครับผม
อ๋อ
อ่า มากมากมากกับจังรุ่นเอา
มาบ่มากก็คือวันที่หนึ่งสิงหา
เออ เอ้า
อ่า
มักตัวเดียว ในชุดอันนี้
อันชุดนั้นก็ซื้อคือกัน
ในชุด
อ่าลองไว้ลองไว้เต้
อันนั้นแต่หมายถึงว่าหมายถึงว่าท็อปที่สุด
ค่ะ
จี๊ดที่สุด
จี้ที่สุด คือเรียกลอตเตอรี่ที่สุดแล้วค่ะ
อืม เออ
ได้ได้ได้ไปละลอตเตอรี่มาไปโอ
ได้แล้วค่ะ
โอ้
้
ได้สิบหกค่ะ
โอ้สาธุค่ะกวดมา
อื
ค่ะ
แล้วเพิ่นว่าเอ้ากวดมา
ม
โอ้ยแต่จะเชียร์แม่ครัวอะไรเด้อพี่น้องเด้อซื้อหน่อยๆ
แล้วมา อ่า เออหรืออาจจะพลิกมาข้างข้างหลังก็ได้
เออ อ่าพ่อได้
อ่า
เออ
ฟังเนาะ
แม่น
ค่ะ
พ่อได้อ่า
ซีมเบิ่งหน่อยๆเพราะคือฮอดแม่ครัวโดนๆ
อ่า พ่อเขาเจ้าว่า
ปัดซีมหลายปัดสิเปิดโอ้ยเบิดเงินน้ำลายแหละเด้อปฏิว่า
เออ เรียกแม่ครัวบ่ถึกแตะเสาหัวเพิ่นสิว่าดิสิว่าดิเตี้ยอ่าอย่าเป็นเสาหัวเด้อพี่น้องงวดนี้
อ่า
เนาะอ่าให้มีโชคมีลาภนํกัน
เอา เออเอาเอา
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ไปลง อ่าเอาไปลงหมอให้เพิ่นเบิ่งโลดเป็นจังได
อ่าเอาครับผมเนาะเพิ่นกะ
อ่า บรรยากาศเพิ่นกำลัง
เอานี่เด้อพี่น้อง
อ่า
เนาะ
นะคะ
พิจารณาเบิ่ง
เด็ดแล้วเด็ดแล้ว
ครับผมเนาะอ่า
อืม
ตัวเลขของแม่ครัว
เขาเอิ้นใบผงชูรส
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืม
อ่าอ่า
อืม
มันมีต้น
อืม
มันมีมันมีต้นของมันอยู่ดอก
วิ่ง ห้า
อืม
วิ่งหกเด่นหก
ต้นห้ามหลาย
จับชุดหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าแปด
บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ฟังนี่ก็คนทำบักฮุงโอ้
หกเก้าตัวกันแปดหนึ่งพี่น้อง
ตำบักฮุงพร้อม มีตำบักฮุงกับอะไรมั่งแม่ครัววันนี้น่ะ
อ่า ชัดเจนไหมพี่น้อง
เอ่อมี
ชัดเจนไหมครับ
มีหลายแนวมีสุกี้
ป้าตัว โอ้
อ่า
มีตำ
สาธุ
เอาบรรยากาศ
ปลา
สาธุ
ได้อพี่น้องเด้อ
สาธุ ลวกผักนี่
เอาผู้ใดอ่ามัก้
เอ ยมีอะไรก็
โ
นำปู
กินไปตามอย่างนั้นล่ะค่ะ
อ่า
เนาะไม่ครัววัดปูสี่ศูนย์
ถ้าหวยถือใครแหน่เนาะ
เออ
เอาบ่แน่ล่ะครับเนาะงวดนี้เนาะ
ถ้าหวยมาคั่วถือใครแหน่แฟนเพลงก็ดี
เออ
อ่า
เออแฟนคลับ
เออ
แฟน
FC
แฟนครับ
คลับ
ก็ดีดีใจนำเนาะ
อืม
ค่ะ
แมนแมน
อ่างวดนี้ละปังๆเลย
อืม
ปังๆเลยเฮ้างวดนี้เข้าพรรษา
อ่าสุกสุกมันมาสุขุสุขคนปังปังๆเด้
อืม
อ่
ออย่า
อืม
า
ทุกข์อย่าจนร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะ เด้
ครับผม
อ
อ่า นะคะร่ำรวยทุกท่านทุกคน
อืม
ค่ะ
อ่า
เอาแคปภาพบานนี่พี่น้อง FC แมน
อ่า พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขทุกตัว
อืม
อ่า คือว่าซั่นล่ะ
โอ้ย เขาเนี่ยกับใครได้บอกบุญพี่น้องเนาะ
อ่า
อืม
เขาได้กินได้ท่านน้ำกัน
เออ
อ่า
ถือว่าอันนั้นอยู่ดอกครับผมเนาะเพราะว่า
แมนแมนแมน
ค่ะ
กับเขาย่ามเพิ่นเขาเพิ่นกับเขาซ่อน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 มา
อืม อืม
อ่า
แมน
ก็สิ
ก็ขอโทษขออภัยแฟนเพลงแน่อยู่ดอกเพราะว่ามันบ่เขา
อ่า เออ เออ
ปฏิว่าโอ้ยแม่ครัวจะเอาเลขมาแต่ใส่เนาะให้ซื้อเบิดเงินตั้งหลายว่าเด้
อืม เออ มันเป็นเอ่อเสี่ยงโชคเนาะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
อ่า
บอกอยู่ตลอดปีตลอดชาติ
อ่า อ่า
ก็ว่าอยู่นั่นละ
มาได้ยินกับของเพิ่นว่าบ่เข้าซะเพราะว่า
เออ เดี๋ยว
เออแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะมหาเฮง
เอ่อแต่ว่างวดนี้พี่น้อง
อืม
อย่าเบิ่งซื่อๆ
อ่า
แม่ครัวจัดหนักแล้วพี่น้อง 16
ยาย
หนึ่งหกนะหนึ่งหก
เออ 16จัดหนักแล้วเออ
แม่นแม่ครัวมักเป็นการส่วนตัว
อ่าลอตเตอรี่หาไว้ได้อพี่น้องเด้ออ่า
เอากระเป๋ากระเป๋าไว้เฮียน
อ่า ครับผมเนาะเอาตามนั่นนะพี่น้องนะให้เป็น
เอา ค่ะ จ้ะ
โอเคแล้วเนาะ
แนวทางกันครับผม
ค่ะค่ะมาเฟียค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแนวทางจากอ่าแม่ครัวเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังอยาก
ขอบคุณ อ่า แม่น
รบกวนเวลาเพิ่น
อ่า
เนาะเผื่อว่าเป็นหยัง
ส่วนเวลา
อ่าเพื่อย้อนจากอ่า หาข่าวให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
อ่า หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะ
อ่า ได้มีโอกาส
ห้าแปดหกเก้า
อ่าฮู้จักตัวเลขตัวเบอร์นำเพิ่น
ฝากกดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ
เนาะ อ่าจังซั่นล่ะเนาะ
เงียบหนึ่งภูเขาชาแนลด้วยค่ะเด้อ
ก็
จะได้คือมาติดตามข้าง
บรรยากาศ นะครับเนาะก็คือ
เพิ่นไปเฮ็ดงาน.